ชนะจนเนื้อเงินไม่แน่ใจจะได้จบไหมแต่รวยทันใจอ่ะคุยราคาไว้เบื้องต้นแล้วว่าใกล้ๆสามแสนครับว่ามันไม่ซีเรียส
ห้าหมื่นห้าไม่ได้นะ
เท่าไหร่นะครับ
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าไม่ไหว
ห้าหมื่นสองอ่ะ
ห้าหมื่นสองอ่ะ สวัสดีครับผมกุ้งธีรภัทรรับเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยครับพอดีอ่านไลน์เช็คไลน์อ่ะมีไลน์ส่งรูปหาผมก่อนที่จะส่งรูปมาโทรติดต่อมาว่าผมมีเหรียญนี้เหรียญนี้มาเล่าให้ฟังเหลือเชื่อไหมมีเหรียญทองคำรุ่นรวยทันใจอยู่คุยราคาไว้เบื้องต้นแล้วว่าใกล้ๆสามแสนครับเราจะมานัดเช่าพระที่บิ๊กซีอยุธยากันตรงนี้ติดสายเอเชียเลยนะครับเรารอเช่าพระกันตรงนี้เดี๋ยวรอเจ้าของพระเดินทางมาแล้วเราไปดูบรรยากาศการเช่าพระกันครับครับสวัสดีครับ กำลังจะบอกว่าวันนี้เรามาดูเหรียญรวยทันใจทองคำกันแล้วพี่เจ้าของพระโทรมาพอดีนะครับเขาใช้ไลน์ไม่เก่งโทรมาที่แรกบอกว่ามีเหรียญทองคำอยู่หลายรุ่นนะหนึ่งในนั้นมีรวยทันใจซึ่งมีราคาแพงนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันเดี๋ยวลองดูผมอะก็เพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี้เองแหมทำไมเก็บหลวงพ่อรวยไว้เยอะขนาดนี้อะครับ
เนี่ยจองจากวัด แต่อันนี้เอาจากพวก เอาจากแกมา
เดี๋ยวลองดูนะอันนี้อันนี้อันนี้คือแขวน
สี่หมื่นห้านะ แสน
กรอบกรอบค่อนข้างรู้เลยว่ารู้อายุการใช้งานอะ ดูว่าแขวน
ทีนี้เอาจากพี่ที่ผมยาวๆที่อยู่หน้าตู้
เช่ามาคือเช่ามาไม่ใช่ราคาจองอยู่หนึ่งเหรียญคือเหรียญนี้แหละ
เหรียญนี้แน่
เช่ามาราคาที่เขาบวกมาแล้ว
ใช่ใช่เขาบวกมาแล้ว
นี่นี่พระทั้งหมดเลยเดี๋ยวลองดูแต่ว่าก็คงไม่ใช่ทั้งหมดที่มีอ่ะมีเยอะกว่านั้น ชนะจนน้ำเงิน ซีนเดิมอันนี้จองไปต่อแถวจองมาไหม หรือฝากจองครับ
ฝากจอง
ฝากจองอันนี้ไปจองกับวัดเองเลยนี่ที่มาดูกันวันนี้
ใช่ใช่ไปจองกับมือ
เหรียญรวยทันใจทองคำ แกะออกมาถ่ายรูปแล้วก็ห่อไว้เหมือนเดิมนะครับ
แน่แน่แบบแบบนี้เลยไม่ได้
รวยทันใจทองคำ มีอะไรอีกเห็นบอกมีแอปเปิลด้วย
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลสามเหรียญมีสี่เหรียญให้ผู้จัดการมีเหรียญ
เนื้อเงินเหรอครับ
เนื้อเงินลงยา
โอเคสวย
ลงยาแดง
อันนี้เรียกว่าลงยาน้ำเงิน
เฮ้ยน้ำเงินเหรอเฮ้ย
น้ำเงินน้ำเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบแดงพื้นน้ำเงิน
นี่ล้อล้อแม็ก
อ๋อโอ้โหไม่เบานี่ค่อยๆงัดมาทีละชิ้นอ๋อฉากเล็กชนะจน อ๋อใช่ครับอันนี้แดงที่พี่จันบอกมีแดงมีน้ำเงิน
ให้น้ำเงินเขาไป
อ๋อแจกน้ำเงินไปหนึ่งเหรียญ
เดี๋ยวว่าแดงแพงก็ได้น้ำเงิน
อ๋อยิบ ตอนนั้นแดงแพงกว่าน้ำเงินแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โหพาเยอะมากแต่พระเอกของวันนี้เลยก็คือทันใจทองคำที่ตั้งใจมาเช่าครับ
แล้วก็ของมีเลทเอามาไม่หมดเหลือเอาแต่
เอาเท่าที่พอจะใช้อะครับตามสะดวกเลย
ล้อแม็กนี่ล้อแม็ก
อันเนี้ยตกลงเช่าไว้สองแสนกลางก็เลยได้เช่าประมาณนี้แต่อันเนี้ยถ้าเกินหกหมื่นอ่ะไม่ไหวจริงๆครับ
ไหวไหมห้าห้า
ถ้าประมาณห้าสองยังขายได้ห้าสองห้าสามขายได้หมายถึงว่าราคาที่ขายนะส่วนราคารับซื้อปกติแล้วอ่ะผมจะขอกำไรประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือถ้าสมมติว่าสมมติว่าซื้อ ห้าหมื่น ต้องออกได้สัก ห้าหมื่นห้าพัน อะไรเงี้ย
อืม
แต่คิดว่าถ้าอันเนี้ยขายได้ ห้าหมื่นสามพัน ผมก็จะสู้ได้เต็มที่คือ ห้าหมื่น ถ้วนอะไรประมาณนี้ราคาประมาณนี้แต่เรื่องอันเนี้ยยังไม่ได้คุยราคากัน
อืมแอปเปิ้ล
ให้ดูว่าอันเนี้ยยังไม่ได้คุยราคากันหยิบเพิ่มมา
อืม
ล้อแม็กแล้วก็อันนี้ก็หยิบมาให้ชมอันนี้เหรียญแอปเปิลรวยยั่งยืนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อเพื่อนๆดูไม่เข้าใจเนี่ยร่วมกันเผยแพร่บารมีหลวงพ่อรวยเนาะแอปเปิลลงยาแดงเหรียญแบบนี้ถ้าสวยๆ
อืม
สองหมื่น กว่านะตอนนี้นะครับ สองหมื่น กลางๆ สองหมื่น ต้นๆอันนี้ประมาณครึ่งแสน
อืม
ชนะจนพอกันเท่ากัน สองหมื่น กลางๆอันนี้อาจจะอยู่ประมาณ สองหมื่น
ทีนี้เหรอ
ไล่ราคาให้ฟัง
ไปถึงสามหมื่นถึงไหม
ไม่ถึงไม่ถึงตอนนี้ไม่ถึงใช่ครับ
เนี่ยอ่ะอันนี้โอเค
อันเนี้ยซื้อ
อันนี้เท่าไหร่เหรียญห้าหมื่น
สองเหรียญห้าหมื่นไม่ไหวครับ
เนี่ยคู่เนี้ย
เอาแดงอันหนึ่งน้ำเงินอันหนึ่งเหรอ
เออ นี่จะเก็บไว้ลูกใช้
ได้ครับก็จะเป็น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กับ
สี่หมื่น
หมื่นแปด เดี๋ยวบวกก่อนผมผมก็ไม่ทันเหมือนกัน หมื่นแปด
คู่นั้นนะ
กับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
สี่หมื่นก็แล้วกันนะ
เติมให้ห้าร้อย
อ่ะ
สี่หมื่น
โอเค
จบซื้ออ่านี่นะคุยกันราคาให้เห็นเลย สี่หมื่น ไปต่อได้เล็กน้อยบอกเลย
อืม
แต่ก็ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ตั้งเป้า คิดว่าคู่นี้คงบวกได้เล็กน้อยครับอ่ะ สี่หมื่น จบเช่าครับเนี่ยราคาที่คุยกันไว้จบแล้วก็จะมีประมาณนี้อันนี้ ห้าหมื่น ผมซื้อ คำนวณดูได้ครับขึ้นลงเป็นยังไงก็แต่ว่ามันไม่ซีเรียส
ห้าหมื่นห้าไม่ได้
เท่าไหร่นะครับ
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า ไม่ไหว
ห้าหมื่นสองอ่ะ
ห้าหมื่นสองอ่ะ
ช่วย
ห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสอง สองเดือนก่อนเนี่ยหรือไม่เอางี้ถ้าเป็นห้าหมื่นสองอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาถ้าเป็นต้นปีเลยเนี่ยเอาไปเจ็ดหมื่น
เนี่ยนะ
ใช่ เนี่ยตอนเนี้ยนะผมก็ขายได้ประมาณห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสามมาให้ผมหน่อยห้าสิบเอ็ดผมซื้อ ว่ามันไม่ซีเรียส
ห้าหมื่นห้าไม่ได้ห้าหมื่นสองอ่ะ
ให้ผมหน่อย
ห้าสิบเอ็ดผมซื้อ
เออนะ
สามแสนกว่าแล้วสิเนี่ย
อืมก็แค่นั้น
<laughs> เอาแค่นี้นะ โอเค
อ่า
ที่ปล่อยวันนี้อันนี้ยังเก็บไว้ก่อนเนาะไม่โดนใจไม่ว่ากันเลยเพราะว่ามันไม่ได้หนักหนาเก็บมาราคาวัด
อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ่าอันนี้เก็บกลับบ้านส่วนอันนี้เช่าหนึ่งสองสามสี่เหรียญทองคำซะหนึ่ง
อืม
ตอนแรกผมเตรียมเงินสดมาเช่าทองคำคราวนี้ตังค์ไม่พอซะแล้วต้องโอนไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ยังไม่ได้เนี่ยยังไม่ได้ส่องดูจมูกเลย กำไรน้อยหน่อยแต่ก็ก็ยังยังยินดีรับเช่าแหละครับต้องขอบคุณมากกว่าที่เอามาปล่อยให้ผมอะเพราะว่าอย่างน้อยคนที่รับเช่าไม่ใช่ผมคนเดียวแต่คนที่ไว้ใจเลือกเราต้องขอบคุณขอบคุณพี่จันนี่แหละเดี๋ยวผมจะบวกเลขให้ดูอันนี้สี่หมื่นนะครับเหรียญ Apple แล้วก็บวกกับชนะจนห้าสิบเอ็ดนะครับถ้าเราเจอกันไวกว่านี้จะได้ตังค์เพิ่มไปอีกประมาณ สองหมื่น ต้นปีนะ
เลขบัญชีใช่ไหม
ได้ครับเลขบัญชีมาเลย นี่
เรียบร้อย
เงินออกไปแล้ว
อืมอืมอืม
เดี๋ยวรอลองเช็คดูนะครับ
เอาแล้วมั้ง
เข้าแล้วมั้ง เข้าแล้วไหมโอ้โหวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยคือยังอยู่สภาพเนี้ยอยู่ข้างนอกฟรีสไตล์อยู่เลย
ทีแรกอากาศจะโทรพรุ่งนี้
อืม
<laughs> แต่ว่าคนนี้ว่างก็บายๆเอาเลยอยู่ข้างนอกด้วยที่โทรอ่ะ
ก็เอาเลย เพื่อพรุ่งนี้ไป เพื่อพรุ่งนี้ไปทำอะไรต่อ
ใช่ใช่
ได้เอาเงินเข้าแล้วครับได้เช่ามาเรียบร้อยขอบคุณมากครับ เดี๋ยวได้เดินทางกันต่อขอบพระคุณมาก
ครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณมากครับได้เช่ามาเรียบร้อยครับพระทั้งหมดทั้งชุดนี้นะครับไม่คิดว่าจะได้เช่าทั้งชุดเลยตอนแรกคุยกันไว้แค่พระเอกของวันนี้ของเราก็คือเหรียญรวยทันใจเนื้อทองคำนะครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าพี่จันนะนะเขาก็บอกว่าเขายังมีรายการอื่นๆอีกนะครับเขาเช่าไว้เยอะมากเนี่ยวันนี้คุยกันยังได้รู้เลยว่าเขายังมีหัวเลททองคำอีกซึ่งยังไม่ได้นำมาให้ผมดูนะครับวันนี้เรามาดูกันเนี่ยตั้งใจมาดูเหรียญทองคำแต่พิเศษเราเกินคาดก็คือได้เหรียญเนื้อเงินมานะครับเหรียญแอปเปิลรวยยั่งยืนนะครับแบบนี้ อันนี้เป็นเหรียญเพิ่มเติมที่อยู่นอกรายการที่เราคุยไว้นะครับเหรียญแอปเปิลรวยยั่งยืนทั้งเนื้อเงินลงยาแดงและก็เนื้อเงินลงยาน้ำเงินเลยนะครับแบบนี้ก็เช่ามาคู่เลยเรียกว่ามาแบบทีเดียวแพ็คคู่เลยนะครับสองเหรียญนี้ก็เช่ามานะครับตกลงขอไว้ที่ สี่หมื่น อ่ะเอาไปออกต่อได้เล็กน้อยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมจากเหรียญทองคำแล้วก็สองเหรียญแอปเปิลนี้ก็ยังมีเหรียญเนื้อเงินรุ่นชนะจนครับ เหรียญชนะจนเนื้อเงินเนี่ยเป็นเหรียญนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับนิยมหลายๆท่านจัดอันดับให้เป็นนิยมรองจากรวยพันล้านนะครับเป็นยอดนิยมอันดับสองนะครับซึ่งแบบนี้มีผมก็รับเช่าหลายๆหมื่นนะครับ เหรียญชนะจนเหรียญนี้เคยพีคไปถึงหลักแสนแล้วนะครับปัจจุบันนี้ก็ย่อลงมาตามสภาพเศรษฐกิจนะครับก็ยังรับเช่าอยู่ไม่เคยหยุดเช่านะครับขอแค่คุยราคาปรับให้เป็นมาตรฐานปัจจุบันราคาเหมาะสมผมก็รับเช่านะครับแล้วพระเอกวันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือเหรียญรวยทันใจเนื้อทองคำเหรียญนี้ครับเหรียญรวยทันใจเนื้อทองคำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ เหรียญเนี้ยดูแท้งดูง่ายสบายตานะครับเป็นเหรียญทองคำที่สวยนะครับเป็นเสมาแบบนี้สวยๆเลย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับผมได้เช่าเหรียญรวยทันใจแบบนี้อย่างน้อยๆสามเหรียญและนี่เป็นเหรียญที่สี่ชุดนี้ก็หลายๆแสนที่รับเช่ามานะครับเอาเป็นว่ามีสวยกว่านี้นะครับถึง สามแสนรับเช่านะครับแต่วันนี้อาถือว่าก็เป็นเลขธรรมดาทั่วไปเราก็มีมาตรฐานราคารับเช่าพอไปต่อได้ตามมาตรฐานของผมก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ไปต่อได้นะครับก็ถ้ามีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะสามารถส่งหาผมได้ที่ ไลน์ แอด kung แปดแปดแปด ที่ Facebook รับเช่าหลวงพ่อรวยโดยกุ้งธีรภัทรนะครับ TikTok ธีรภัทรกุ้งก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ลงคลิปวิดีโอนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok เนี้ยผมก็จะลงช่องทางติดต่อไว้ถ้ามีพระแท้เป็นของหลวงพ่อรวยเนี่ยส่งมาให้ผมรับเช่าได้ประเมินราคาได้ได้ทุกระบบเลยอยากรู้สอบถามแท้ปลอมยินดีดูให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับติดต่อพูดคุยกันได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้เลยขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับถ้าหากชื่นชอบอยากเป็นกำลังใจให้ง่ายๆเลยครับแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube นะครับขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับและอย่าลืมกด See First คือท่านจะได้รับการแจ้งเตือนทุกคลิปวิดีโอที่เพิ่มเติมจากช่องของผมนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ